นี่นะครับ จะมาสอนนะครับ นี่ครับแอปตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้นะ เปิดเข้าไป มันจะถามใช้สิทธิ์รูท อ่ากดให้สิทธิ์ตึ๊บ มันตายไปอย่างนี้ กดแล้วก็มา ทีนี้แล้วก็เข้าเกม ปึ๊บ อ่า เข้าเกมละเลือกสักแมปหนึ่ง อ่าท่านท่าน เนี่ยสังเกตตรงนี้นะเนี่ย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  เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นี่ แดงแดงเนี่ย เรากดนี้ก่อนตึ๊บ นี่ให้มันหน้านี้นะ แล้วกดปุ่มแดงๆตรงนี้ กดปุ๊บมันจะหายไปเราก็บันทึกจิ้มตรงนี้ก่อน นี่จิ้มตรงนี้ก่อนหนึ่ง จิ้มตรงนี้จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ แล้วก็กด ปิดล็อกหน้าจอ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ทัด นี่ ตั้งไปเลย เก้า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  เซฟปึ๊บ อ่า นี่เรามาดูกัน นี่ ตรงนี้ ของผมมันเป็นหมายเลขห้านะถ้าของอื่นจะเป็นหมายเลขหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ ดูนะ กดเขียวๆคือกดเพย์ จึ๊บ นะประมาณนี้แหละ จบละ